สวัสดีครับ ประสบการณ์หลอนในค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องที่มันเกี่ยวกับวิญญาณหลอนนะครับ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ เรื่องนี้นะครับผมก็มีอยู่ว่า เขานะครับผมเป็นคนอีสานที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคอีสาน พอเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสที่มาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนนะครับผมมีหอพักคุณครูอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้นะครับผมได้อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักนะครับผมจะอยู่ระหว่างซอย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักนะครับมีสองชั้น เราได้อยู่ห้องข้างล่าง ซึ่งเป็นห้องที่สองนะครับผมหลังจากห้องเราเนี่ยเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ มีต้นไม้ขึ้นรกร้างมาก หญ้าวัชพืชปกคลุมทุกบริเวณของบ้าน และที่สำคัญมีร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ประมาณซอยสาม เวลาไปซื้อของก็จะยืมรถจักรยานพี่ที่หอไป เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานออกไปซื้อของเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นประจำ วันแรกนะครับผมที่เราได้ปั่นจักรยานออกไปเพื่อจะไปซื้อของที่ร้านขายของชำเนี่ย เราได้ปั่นไปที่ซอยสิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขฝูงหนึ่งนะครับผมได้ไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราเลยปั่นจักรยานไปซื้อของอีกซอยหนึ่ง เราปั่นไปที่ซอยสิบเจ็ด ขณะที่ปั่นไปก็คิดอยู่ว่ามันจะเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาสักตัว เสียงเห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยทาวน์เฮาส์ มันดูรกร้าง มีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเต็ม ใบไม้หล่นร่วงบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าซอยนี้เป็นซอยที่ปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็ปั่นจักรยานผ่านซอยนี้เป็นประจำ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในวันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่อย่างเมามันกับเพื่อน เสียง MSN ก็ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อน หลังจากนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่เปิด เราลืมบอกว่าเรานั่งเล่นที่โต๊ะคอม หันไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้อง และเปิดประตูห้องน้ำเอาไว้ ประตูทางเข้าจะเป็นประตูที่ตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีอยู่กัน ห้าถึงเจ็ด คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู หลังจากนั้นเราก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง เราเลยบอกเพื่อนว่าไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ พอพูดเสร็จเราก็ลุกขึ้นไปแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำ ปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราก็เลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราเลยบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าเราอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเงาเรากำลังจะเข้าไปในห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูดเพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เรามีรูปให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู แต่ย้ำนะว่ารูปนี้ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น พอตื่นเช้ามาเราก็ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่เราอยากรู้เราก็เลยเอารูปนี้ไปถามป้าให้ป้าดูป้าก็ดูได้สักพักหนึ่งป้าก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้างทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสานที่มาทำงานในจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอเธอได้ทำงานก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้ เธอเข้าพักทาวน์เฮาส์ซอยที่สิบเจ็ด อยู่กันหลายๆคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มากมีเมียเล็กเมียน้อยไม่ค่อยกลับบ้านมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอให้เขากลับมาแล้วมันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอเนี่ยได้ออกไปทำงานกันหมดเหลือเธอเพียงคนเดียวเธอบอกว่าเธอไม่สบายอยากพักเพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไรพอเพื่อนออกไปได้สักระยะหนึ่งเธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์ กว่าเพื่อนจะรู้ก็หลังจากกลับจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอนำศพของเธอเนี่ยกลับไปยังบ้านเกิด หลังจากที่เธอตายได้ไม่นานเธอเฮี้ยนมาก หลอกหลอนคนที่อยู่ละแวกนั้นบ่อยมากจนคนในซอยเนี่ยเริ่มทยอยย้ายออกไปทีละหลังทีละหลังจนไม่เหลือสักหลังเลย ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อสามเดือนก่อนน่าจะก่อนเราย้ายมาอยู่ เราไม่เคยคิดอะไรเราก็ใช้ชีวิตไปเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วันเธอก็หยุดยาวครูที่หอกลับบ้านกันหมดเหลือแค่เธอคนเดียว ในขณะที่เรากำลังเล่นกับเพื่อนอยู่นั้นประมาณห้าโมงเย็นเราก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปุ่มปุ่มปุ่ม เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องน้ำเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก ทำเป็นไม่สนใจ หลายวันผ่านไปขณะที่เรากำลังนอนอยู่บนเตียง เสียงคนเดินในห้องน้ำไปมาไปมาเราทำเป็นไม่ได้ยินเสียงแล้วก็นอนต่อ ก่อนนอนทุกคืนเราพูดออกไปว่าถ้ามีจริงแน่จริงก็ออกมาบอกหวยสิเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรให้พูดพูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันคิดอะไรแล้วก็หลับไป จากนั้นเขาก็ได้ฝันเห็นว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงและเขาก็ได้ยินเสียง ที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง และเธอก็หันไปดูเห็นเป็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวๆกำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจรเลยรีบลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็ไปหยิบมีดมาฟันมือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดเสียงร้องสักพักก็หายไป แล้วก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป สักพักเธอเห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงและพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่หรอ เราก็ตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นขึ้นมา เราก็ให้น้องไปซื้อ แล้วเราก็ซื้อห้าบาท เราไม่ชอบเล่นหวย แต่ว่าวันนั้นหวยออกพอดี ปรากฏว่าถูก เราเลยโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่อยากกลับเลย พอไปทำงานพี่ๆที่โรงเรียนเขาก็ทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอก ช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายมั้ง เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราก็อยากกลับบ้านขึ้นมา เราเดินไปหาพี่ บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับด้วย พอไปถึงบ้าน ยายก็ถามว่าทำไมผอมจัง ดูคล้ำมาก พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปวัด ตื่นเช้ามายายก็พาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าแล้วก็มีคนนับถือเป็นจำนวนมาก พอเดินเข้าไปในศาลา พระก็พูดว่า โยมพาใครมาด้วย แล้วก็หันหลังกลับไปมองว่าไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าคนที่ตามมาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราก็ถามว่า แล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราก็เลยถามว่าเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่า แล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพัก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่า นั่นแหละ ที่เขาตามโยมมา เราจึงถามพระว่า แล้วเขาต้องการอะไรท่าน พระบอกว่า เขาก็ต้องการชีวิตของโยมไง ดีนะ ที่ดวงของโยมยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหมล่ะเรา เราตอบ ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด เราจึงถามพระว่าพอจะมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันนะ ไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในเจ็ดวัน ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียว ต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น เขาจะไม่มากวนอีก เราก็เลยกลับไปหายาย พอตื่นเช้ามายายก็พาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลย
สนุกไหมครับ เป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ